ไปคลิปนะ
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างชาติรถซิ่งนะครับ เนี่ย เห็นว่าไป ทำอะไรมาใหม่เนี่ย รูนี้เอาไว้อย่างนี้เหรอ ใส่โบ3,000มา ก็ มาดูปากแรกเลย ของฤดูกาลนี้ครับ ช่างเอ็มอีกแล้วครับ
เอาแก้มองเหี้ยแก้
ทำไมไม่ใส่แว่น
แกไปซื้อน้ำแข็งกับโค้กมากินแก
ทำไมไม่ใส่แว่น
ไปครับ
ทำไมไม่ใส่แว่นบ้าง
โอ้ยผมไม่ใช่ฝรั่งครับ
เดี๋ยว
แฮมแตกแฮมแตกอีก แฮมแตกอีก
นี่ครับ
ปัญหาลูก
แต่ทำไปครับ มีปัญหา ร้าวครับเลยดามให้ครับ ลูกค้าโทรมาบอกว่ามันร้าวครับ2 คันครับ ก็ แก้ไขให้ครับ ดาม แค่ได้ไปงานช้างไหมครับ
กูไม่ได้ไปใกล้เลยครับ
ไม่ได้ไปไกลเลยครับ
กลัวเน็ตเอจับย่างครับ
โอ้กลัวโดนของเน็ตเอ โอ้ เน็ตเอนี่เนาะ มาให้แต่เขาด่า เอ้า อ๋อพื้น ตัวนี้มันเป็นของตัวใหม่ครับ ตัวนี้พื้นตัวเก่า พื้นตัวใหม่มันจะเป็นแบบนั้นนั่นเหมือนตัวนั้นนั่นมันจะเป็นเหลี่ยม มันเลยไม่เหมือนกันครับ
ปวดหัวนี่
เออ แค่น็อตเอา แค่น็อตเอาก็ได้อยู่นะ
ก็ถ้ากลับว่าได้
ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ติดตั้งที่อุบลนะครับ อยู่ อำเภอเคืองในครับจังหวัดอุบลครับ
มันผืนมันคนละบริษัทไม่รู้ไง อันนี้ไม่เป็นผืนของตัวพัดดิ
ช่างลีลาอยู่ครับ
หรือมันคือกัน
นี่นะครับ หน้าแป้นนะครับแม่
มั่วไปขายหมดเลย
หนาๆครับเนี่ย หน้าแป้น6 มิลครับ สำหรับน็อตเนี่ย มีคนบอกว่าเป็นน็อตกิโลครับไม่ใช่นะครับเป็นน็อตดำอย่างดีครับ น็อตดำแบบนี้จะมีความแข็งนะครับ แข็งกว่าน็อตกิโลที่เขาบอกนะครับ มันจะแข็งกว่า ถ้ามันจะมีค่าความแข็งของน็อตอยู่ครับ ถ้าแข็งเกินไปกว่านี้มันจะมีขีดบนหัวน็อตครับ ขีดเยอะ น็อตก็แข็งมากขึ้นไปด้วยครับ
อาจารย์โบ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นสเปคใหม่ครับ สเปคของปี65ครับ สเปคนี้ก็ เอา เอ้ย อย่าเพิ่งเปิด
ลิขสิทธิ์เหรอ
อันนี้เพิ่งแต่ ทำไปครับ ใครขยันก๊อปก็ก๊อปไปครับ
เจ๊ไหนวะนี่เจ๊ไหนวะนี่
ได้ นี่ น้ำแป้น6 มิล
ในห้องมาเสือกกันแบบนี้
นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปใส่ให้ลูกค้าครับอยู่เครื่องในครับ จังหวัดอุบลครับ นี่ครับ เอามา ดูช่างเอ็มต่อ ช่างเอ็มบนอยู่ครับ ลูกค้าไม่ยอมปูเลทครับ ไม่ปูเลทครับแต่ เอาพื้นเดิมให้ปูครับ ทำยากครับ
ต้องยิงคนนะ
ทำยากครับ บางครับเชื่อมไม่ติดครับ ถ้า บรรจงไม่ได้ก็ทะลุครับ ทำกี่วันแล้วเนี่ย
ทำวันเดียวครับ
วันเดียวอะไรเห็นโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานเหรอ ก็ คลิปนี้ก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวให้ช่างเอ็มทำเสร็จก่อนครับ ปากนี้ของ อำเภอ
อำเภอเดียวขวาบ่ลุง จอมพระจอมพระ
จอมพระนะครับนี่ครับ ช่วงนี้หากินแถวบ้านครับ
อู้เสื่อมยากจังวะ
นี่ ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ